ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่เหมาะจะทำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ บางท่านมีความสามารถสูงมากๆนะครับ มี potential มากๆที่จะทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จ
ตามหลักความจริงมันจะต้องใช้ผู้ประกอบการที่มีความรักในร้าน แล้วก็มีความรู้ในการเป็นนักธุรกิจและการบริหารจัดการ สวัสดีครับ ผมเก้งวรันธรแดงใหญ่ COO Nigiwai Group ครับ
สวัสดีครับ ผมสุทธิพรตั้งสกุลสันตินะครับ เป็น CEO และ Co-founder นะครับ บริษัท Nigiwai Group จำกัดนะครับ บริษัทเราประกอบธุรกิจเกี่ยวกับแฟรนไชส์และร้านอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับ
เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานประจำครับผมก็ทำงานเซลล์มาประมาณ 8 ปี 9 ปีครับ แล้วก็ตอนอายุประมาณ 29 ก็มีโอกาสเป็นหุ้นส่วนกับเพื่อนที่เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ได้เปิดร้านอาหารร้านแรกที่จังหวัดราชบุรีครับผม
หลังจากเราทำไปเราเห็นคนที่เขาล้มหายตายจากตอนที่เราเรียนรู้นะครับ ผมมองเห็นว่าเฮ้ยผมรู้เคล็ดลับของมันนะ ผมว่าผมเอาตัวนี้มาถ่ายทอดให้คนอื่นๆได้นะครับ ตั้งแต่นั้นแหละครับผมก็เลยทำสาขาที่ 2 สาขาที่ 3 ของผมเอง เพื่อที่จะค้นหาวิธีที่ใช่จริงๆ พอหลังจากทุกอย่างมันลงตัวแล้วคราวนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าอยากจะถ่ายทอดตรงนี้ให้กับทุกๆคนครับ
คนเราเข้าใจคำว่าแฟรนไชส์เนี่ยต่างกันทั้งหมดนะครับ บางคนก็คาดหวังว่าเอาเงินมาแล้วก็จะได้ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพอเป็นธุรกิจบริการแล้วครับ มันไม่ใช่สินค้าที่ซื้อมาขายไปโดยที่คุณไม่ต้องพัฒนาอะไรเลย หรือคุณไม่ต้องบริหารอะไรเลย ตามหลักความจริงมันจะต้องใช้ผู้ประกอบการที่มีความรักในร้าน แล้วก็มีความรู้ในการเป็นนักธุรกิจและการบริหารจัดการ
ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่เหมาะจะทำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ บางท่านมีความสามารถสูงมากๆนะครับ มี potential มากๆที่จะทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จทำให้ไม่ต้องการที่จะปฏิบัติตามเคล็ดลับหรือระบบที่ผู้ให้แฟรนไชส์เนี่ย ต้องการที่จะถ่ายทอดให้นะครับ แต่เราเนี่ยไม่ได้ทิ้งเขานะครับ เราก็ยังสนับสนุนเขาต่อแม้เขาจะไปทำแบรนด์เองก็ตามนะครับ เพราะเราเข้าใจว่าเราอยากให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จ แต่ในส่วนท่านที่เข้าใจระบบแฟรนไชส์และยอมทำตามเคล็ดลับ และทำความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยตรงนี้เราก็ยังจะเดินกันต่อได้อย่างราบรื่น
ทำให้ร้านคงอยู่ได้ในระยะยาว แล้วก็คงอยู่เป็นร้านมีคุณภาพและคนในท้องถิ่นรักตลอดไปครับ เรื่องที่หนึ่งเลยคือเรื่องของคนครับเราเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยที่เราจัดหาคนให้ด้วย ก็คือคุณจะต้องการพนักงาน 10 คน 20 คน เราจัดหาให้หมดเลย พร้อม training ก่อนส่งไปที่หน้าสาขาครับ ข้อ 2 นะครับ เราทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียให้กับทางสาขาแฟรนไชส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ Facebook การทำโปรโมชั่นใหม่ประจำเดือนนะครับ หรือว่าเป็นโปรโมชั่นใน occasion วันสำคัญต่างๆ ตลอดทั้งปีครับผม ข้อ 3 นะครับ เรามีการรังสรรค์เมนูใหม่ วัตถุดิบใหม่ๆ ให้ในทุกๆเดือนนะครับผม ตรงนี้เป็นข้อดีของหน้าสาขานะครับที่ว่าลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยครับพอเราเขาทานไป 1 ครั้ง 2 ครั้งเนี่ยเขาเริ่มเกิดความเบื่อหน่ายในเมนูเก่าๆแล้ว ทีเนี้ยทางแบรนด์เนี่ยก็มีหน้าที่ในการเสิร์ฟเมนูใหม่ๆให้กับทางหน้าสาขาในทุกๆเดือนครับผมข้อ 4 นะครับสำหรับนักลงทุนที่ไม่มีเวลานะครับเราดูแลให้ตั้งแต่หาพื้นที่ออกแบบตกแต่ง หาพนักงานให้ทำการตลาด และก็ supply วัตถุดิบให้จนถึงเปิดร้านเลยครับ
เรามีหลากหลายมากครับ full restaurant สินค้าของเราที่มีทั้งครัวร้อน ครัวเย็น full service เราเรียกนิกิวอิซูชินะครับ หรือจะเป็นนิกิเอ็กเพรสซึ่งเป็นตัวเล็กของเราเหมาะสำหรับที่ที่มีtraffic เยอะๆ คนผ่านไปผ่านมาตลอดเน้น take away นะครับ ตรงนี้ก็มีราคาย่อมเยา เป็นบริการ self-service ทำให้ปวดหัวเรื่องคนน้อยลง หรือจะเป็นนิกิวิบุฟเฟ่นะครับ ตรงนี้เหมาะมากสำหรับจังหวัดใหญ่ๆนะครับที่volume ค่อนข้างเยอะ เพราะเราเสิร์ฟของคุณภาพดี วัตถุดิบชั้นยอดนะครับ โดยที่ราคาประหยัดมากๆนะครับ หรือจะเป็นนิกิวาอิโอมากาเสะตอนนี้เราก็มีนะครับ เพราะเราเคยทำให้ลูกค้าเราทั้งในแบรนด์ของเรา และในแบรนด์ใหม่ที่เราสร้างให้นะครับ
ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือเป็นสาขาเพชรบุรีนะครับที่นักลงทุนเนี่ยครับเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วภายในจังหวัดนะครับผมรวมตัวกันมา 4-5 ท่านเนี่ยครับแล้วก็ระดมทุนกันขึ้นมา อยากจะเปิดร้านอาหารที่เป็นเรียกว่าเป็นจุด checkpoint ของคนในจังหวัด แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ร่วมกันบริหารจัดการทางแบรนด์ก็ support ในการเรื่องการตกแต่งร้าน เรื่องการออกเมนูพิเศษนะครับเรื่องการหาพนักงานระดับหัวกะทิเข้าไปบริหารจัดการในร้านนั้นนะครับ ตอนนี้ก็เปิดต่อเนื่องมาประมาณ 4 เดือนถึง 6 เดือนแล้วครับ ก็ยังสามารถคงคุณภาพ แล้วก็รักษายอดขายไว้ได้อย่างดีครับผม
มีบางเคสด้วยนะครับ ที่เป็นเคสเกี่ยวกับวัตถุดิบ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่มีบริการนิกิวอิฟู้ดเวลของขาด พอดีกับช่วงหน้าเทศกาลทำยังไงล่ะ ไม่มีของขายเล่นโปรลดราคาไปแล้วด้วย ประกาศไปแล้วมีคนมาทำสินค้าได้แค่ 20,000 แต่วันนั้นเห็นเลยว่าคนจะมา 4-5 หมื่น นักลงทุนบอกว่าคุณใหม่ครับ เราจำเป็นต้องเอาปลาด่วนเลยครับ เชฟ plan พลาดแล้วปลาขาดตลาดไปหาทดแทนที่ไหนไม่ได้ สาขานั้นเป็นสาขาในกรุงเทพนะครับ ทางเราก็ประสานงานด่วนเลยเอาสาขาอื่นๆในกรุงเทพ ซึ่งแต่ละสาขาก็ทำโปรเหมือนกันมันเป็นเทศกาลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางสาขาก็สามารถที่จะมีปลาเหลืออยู่บ้างเอามาหน่อย สาขานี้ครึ่งกิโล สาขานี้กิโลนึง และที่สำคัญไม่ใช่แค่ในกรุงเทพ ผมไปเอาปลามาจากสาขาสุพรรณนะครับ เชฟของเราเองเนี่ยแหละ ขับมาให้เลยนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่การที่มีแบรนด์และมีความสัมพันธ์ในแบรนด์ที่ดี ทั้งกับนักลงทุนและแบรนด์และทั้งกับแบรนด์และเชฟและพนักงานทุกคนเนี่ยมันทำให้ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของงานที่ออกมาเนี่ยมันราบรื่นนะอดีตตอนนั้นนะเราก็แก้ปัญหาและประทับใจอย่างมากก็คือประมาณ 3 สาขาช่วยสาขาเดียวนะครับ ให้มีวัตถุดิบเพียงพอต่อการขาย แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ เราเป็นซัพพลายเออร์เองทำให้เรามีของที่เพียงพอ และถูกกว่าท้องตลาดในคุณภาพที่ดีกว่า
อยากฝากถึงนักธุรกิจนักลงทุนนะครับที่มีเงินเดือนอยู่อยากจะทำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับผมอยากให้เลือกจากสิ่งที่เรามีความชอบและมีความสนใจในการทำธุรกิจนั้นๆนะครับถ้าเราชอบเนี่ยเราจะมีความอยากจะเข้าไปร่วมมีส่วนร่วมกับธุรกิจนั้นๆนะครับ
คุณต้องหาผู้เชี่ยวชาญที่เข้าใจธุรกิจนั้นโดยตรงจริงๆนะครับ แล้วปรึกษาเอาให้มั่นใจก่อน แล้วอย่าลืมเปรียบเทียบด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยมีสินค้าที่ใช่เยอะมาก คุณต้องหาคนที่เชี่ยวชาญจริง และมีผลลัพธ์จริงของเขาเองด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่คนเปิดแฟรนไชส์แต่ไม่มีร้านของตัวเอง
แฟรนไชส์สำหรับผมคือการที่คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นๆโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาในการเรียนรู้และไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองครับ
สนใจยังไงสอบถามมาที่เราได้ถึงจะไม่ซื้อแฟรนไชส์เราแต่หวังว่าข้อมูลของเราจะช่วยให้คุณประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดได้นะครับยังไงก็แล้วแต่ถ้าสนใจแล้วซื้อแฟรนไชส์ของทางเราผ่านทางช่องทางที่เห็นนี้นะครับเราลดให้อย่างต่ำ 10% ของค่าแฟรนไชส์นะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันครับ